สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่แย้ทีวีนะคะ แน่นอนค่ะวันนี้แย้มาอยู่บนเตียงแบบนี้ แย้จะมารีวิวฟูกที่สบายที่สุดในโลก ไม่สิ แย้นะคะจะมารีวิวหมอนค่ะ ไม่ เราไม่ควรจะมาถอยหมอนตรงนี้ให้ดูกันนะ วันนี้ค่ะแย้จะมารีวิวกระเป๋าต่างหาก คืออะไรทำไมแย้ถึงรีวิวกระเป๋าเนื่องด้วย ไปเจอใน Facebook มา ซึ่งใน Facebook เขามีขายกระเป๋า ซึ่งทั้งกระเป๋าเดินทางและกระเป๋าสะพายแบบนี้นะคะ แล้วแย้ก็ไปซื้อมาใช้คู่กันก็คือเป็นตัวนี้ แล้วก็รุ่นนี้ก็คือเป็นกระเป๋าเดินทางซื้อมาใช้คู่กัน เพราะมันมีความเก๋ไก๋สไลเดอร์มาก หลังจากนั้นค่ะ หลังจากโอนเงินไปแล้วนะคะ พอเขารู้ว่าเป็นหญิงแย้ เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งกระเป๋าเดินทางทุกใบมาให้ฉันอย่างที่เห็นค่ะ ขอขอบคุณสปอนเซอร์สุดใจดีนะคะ เสียตังค์ซื้อสองได้เพียบเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเจ้าของร้านนะคะ ซึ่งกระเป๋าแบรนด์นี้มีชื่อว่า Emma Cosmo นะคะอ่ะมาดูดีกว่าก็คือ Emma Cosmo เนี่ยจะมีในส่วนของกระเป๋าเดินทางใช่ไหมแล้วก็จะมีในส่วนของกระเป๋าสะพายแบบนี้นะคะถ้าเราถอดสายออกมา ก็จะกลายเป็นกระเป๋าแบบกระเป๋าถือก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเก๋ <laughs> แต่ว่าถ้าเราแบบว่าวันนี้แบบว่าต้องขึ้นรถเมล์ไม่ใช่ วันนี้ <laughs> วันนี้ต้องไปเดินพารากอนไปเดินพารากอนเราก็ต้องแบบอืมเราก็ต้องสะพายนิดนึงเผื่อถือของถือถุงช้อปปิ้งอื่นๆนะคะ แล้วก็ความพิเศษอย่างหนึ่งของกระเป๋า Emma Cosmo ค่ะ ก็คือเขาเป็นหนังสังเคราะห์ซึ่งแบบว่าแย้รู้สึกโอเคกับหนังสังเคราะห์เนื่องจากว่าแย้เนี่ยเป็นคนชอบลายงู เห็นไหมลายงู แต่ไม่อยากใช้งูจริงๆ เข้าใจว่ามันน่ากลัวด้วยความที่แบบเอ้ยเป็นงูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของ Emma Cosmo คือไม่ได้ฆ่าสัตว์ค่ะ สวยเลยขอมงกุฎด้วย และจุดเด่นที่สำคัญมาก ๆ ที่หญิงแย้ชอบที่สุดนะคะ เพราะแย้ชอบของที่มันไม่เหมือนใคร ต้องบอกเลยว่า Emma Cosmo เป็น Limited Edition ก็คือมีแค่ใบเดียวในโลก ถือใบนี้ปุ๊บ คุณจะไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอน เนื่องจากว่าทุกใบไม่เหมือนกันค่ะ ลายงูก็จะแตกต่างกันไปนะคะ เปิดเข้ามาข้างในนะคะ ก็มีซิปข้างในด้วยนะคะ หน้าตาดีมากพูดเลย แล้วก็ใส่ของได้เยอะ แล้วก็มีช่องเล็ก ๆ ข้างในด้วย ในรุ่น Cosmo นะคะ จะมีสีน้ำตาลดำแดงนะคะ เปลี่ยนเรื่องค่ะ มาต่อกันที่กระเป๋าเดินทาง คือแย้ชอบกระเป๋าเดินทางมากจริง ๆ นะคะแล้วแบบมันดีมันดี คือดีงามมากโดยเฉพาะรุ่นเนี้ยคือแบบเป็นรุ่นที่โปรดปรานมาก คือรูปลักษณ์คือดีมาก หนังแข็งแรงมากๆเลย และเป็นรุ่นที่สามารถ carry on ขึ้นเครื่องบินได้ เราสามารถที่จะถือแบบคล้องแขนก็ได้นะคะ หรือว่าจะถือแบบบ้านทรายทองจับที่หูก็ได้ หรือเราจะเปิดซิปตรงนี้ แล้วก็ดึงในส่วนของตัวลากขึ้นมา ซึ่งน่าตกใจมากสำหรับตัวลากเป็น pink gold เออคือดีงามมาก และในส่วนของซิปบอกเลยว่าอลังการซิปยี่ห้อ วาย เค เค นะคะ ก็คือเป็นซิปที่ high-end มาก ๆ จริง ๆ ไม่ใช่แค่ด้านนอกนะคะ ด้านในค่ะ ถ้าเราเปิดกระเป๋าใหญ่มาก แล้วด้านในก็ฟังก์ชันการใช้งานนี้ดีงามตอบโจทย์มากมีที่ใส่แบบปากกงปากกาด้วย แล้วก็มีช่องเล็กช่องน้อยนะคะ แล้วก็มีที่แยกให้เราใส่โน้ตบุ๊กอีกด้วยค่ะ ตอบโจทย์นักเดินทางอย่างหญิงแย้มากๆ ต่อไปก็คงจะไม่เห็นหญิงแย้ถือกระเป๋าเป็ดแล้วเนาะ <laughs> ก็คงแบบเวลาเดินทางก็คงใช้กระเป๋าแบบดูดี มีชาติตระกูล มาดูใบนี้กันบ้าง ในนี้ก็น่ารักอ๋อเราก็บอกอย่างหนึ่งเลยนะคะว่าเรื่องการทำความสะอาดไม่เป็นปัญหา เพราะว่าเวลาที่โดนน้ำโดนฝุ่นอะไรอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะปัดออกง่ายทำความสะอาดง่ายมาก ๆเลยนะคะ ด้วยรูปลักษณ์ของใบเนี้ยอย่ารู้สึกว่าแบบผู้ชายก็ถือได้เท่ด้วยจริง ๆ ผู้หญิงก็ถือได้เป็นทอมก็ถือได้เป็นเก้งกวางยิ่งถือได้ถือใบนี้ <laughs> ถ้าเป็นเก้งกวางถือใบนี้ ในเมื่อมันเป็นกระเป๋าเดินทางนะคะ จะเห็นว่าก็จะมีล้ออยู่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าล้อฟรีจาระบีไม่ต้อง เพราะว่ามันไหลลื่นมาก เชื่อว่าตอนนี้นะคะ ใครหลายคนก็คงอยากจะไปช้อปปิ้งกันแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ Facebook ไอ จี นะคะ Emma Cosmo Thailand ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหญิงแย้ต้องขอตัวเก็บกระเป๋าไปเที่ยวกับผู้ชาย ไม่มี เก็บกระเป๋าไปเที่ยวคนเดียวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ